ໄດ້ມາບໍ່ທັນເບິດໄດ້หัว
อบปลานิลอบปลานิลมื้อนี้ สูตรนี้หอมขนาดนี้ สูตรตำมัก บ่มีสูตรตายโตมักไผมักมัน
น่ะมันยังมาเว้าอีก
เฮ็ดนะ โอ้ยเสียดายหัวหมูน่ะตกใส่ไฟใหม่ถึงซื้อเนาะคือ
ตำมีหยังแหน่ใส่ขิงบ่
ขิงข่าจะไข่
ไปกี่โมงเจ็ดไปมา
ใบขี้ ใบขี้หูด เออ เห็นแล้ว ฉะนั้นนะ
พ่อบอกเอาอีกบ่ครึ่งนั่นครึ่ง
เนียง
ปลาดุกปลานิล
พอแล้วนะ
เอาแหล้ว
มันไปขี่หูต้นมัด
บ่อยากแต่ว่า เฮ็ดเลิกเด้อ บ่มีสูตรตายโตเด้
มีตำบักหุ่งแหน่มื้อนี้นี่สร้างยำบักหุ่งนี่ เพิ่นสิตำสูตรบ่ได้มื้อนี้
ลุงแอจะเมาอยู่บ่
จังหวะดี
บ่คือบ่ทันติง ซ้อซ้อซ้อ โอ้ยไก่
สุกติ
นี่สุกแล้วบัดนี้อบปลานิลหอมๆมีต้มไข่ใส่น้ำอีกหน่อยหนึ่ง มามาพี่น้องมากินนำกันตำบักหุ่งอบปลานิลมื้อนี้แซ่บๆสามคน ทีมงานกัอกแกัก
สมัยก่อนเนาะ
กัอกแก๊กกันหลายโพดคืนนี่ตอนเที่ยงมื้อนี้มาแก้ แก้ส่วงตำบักหุ่งเผ็ดๆจักบาท
ดีบ่
โอ้
เลิกโพดบ่
น้ำเลิกอยู่แต่ตอนบ่นี่
มันบ่เข้าเนาะ
อืม
ตอนไหนเนาะ
เอาบ่ได้กันเนาะ เหมือนคุณมากินน้ำจานนั่นอยู่ตลาด ขอบคุณเจ้า
เล่าสมมติ
มันตาบุขึ้นนะนะจำนั้น
เล่าสมมติ
อืม
ไม่ยิ่ง
เออ ผ่านที่นี่ฉันขายของเอง
เฮ้ยต้องมา
มาแล้วแวว่าสิซื้อเขา
เอาเรื่องดีกว่า วันเดือนเดือนสามล้าน
เป็นหยัง
ครับ สี่ละ
ที่ได้
เดือนหนึ่งแลนสี่เที่ยว
ครับไป
ครับองค์หาย มันเคยมาอื่น มาจุ่มองค์หายเนี่ยอยากบังคับว่าให้ไปแต่เช้า คอยบ่ไปแต่เช้าก็ยะแต่ว่าคอยหอดตำโมงเจ้ากันองค์หายเพิ่นว่าแล่นไวโพดอีก
เขาเอาเครื่องนำเขาว่า
อืม แกเครื่องแม่นอยู่ดอกว่าแกมันว่าที่จริงมันบ่แม่นแต่มัน ก็คือมันนำเขานั่น เรื่องเครื่องขาย
แล้วลงสกล่อง
มันเอาลงคือกัน คือคาวแลนลงน่ะมันเอาเครื่องเข้ามาแต่เวียด มันไปแกเอาแต่ลูกมันได้มันแต่ว่า ลูกหลานนะ
อืม
น้ำเค็มคือบ่แปลว่านี่เว้ย เขาหนัวสีป่า บ่ถือก็บ่อีกุ้งหรือว่าเพิ่นเอาของเจ้าไปเบิดนั่นนะ
เพื่อนเพิ่นแล้ว
เพิ่นตัวเองแต่สองสามทิศบ่ได้ไปจักเทื่อ
เราไปเอา
แม่ มันเที่ยวอึ่งเพิ่นก็มีแต่ว่าอยากให้ไปหาก่อน ตอนขั้นตอนว่าเออมาเฮ็ดมาคั่วนี่ มา บ่ได้ทางนี้ว่าไปนำกัน เราบ่ได้ไปจักเทื่อ ใส่บ่ยากปานใดติคือเฮาใส่อยู่น้องอยู่หยัง
เอาเยอะก่อน
ต้องแต่มันหาเหยื่อเนาะมันสิเข้าดีบ่ เฮานี่ว่าเรียบพังเบิ่งนี่นี่สิเข้าดี แถวปากมัน
ตอนเพิ่นไปใส่ เดี๋ยวสุดท้าย ไปร้ายเสือ
อืม
เพิ่นไปกับบุญเทียง อันนี้เหม็นไป บุญเทียงกินบ่ไปกินปู
เป็นอะไร
คือพอได้เหงื่อ
หึ
มันเหม็น บางทีแล้วเหม็นแต่จะบ่ฮู้ว่ามันเหม็นไว้ไสเนาะ คือข่อยผู้ฮู้ข่อยเป็นผู้เฮ็ดนี่ข่อยฮู้ว่ามันหยังมันเฮ็ดให้เหม็นข่อยก็บ่ขี้เกียจ
อืม
สูตรเพิ่นเฮ็ดอยู่บ้านเพิ่นเด้ ขัวห้ำขัวหยัง
อืมอันนั้นนั้น
บ่ได้แดก
อืม
มันเอาหลายแถวว่ะ บาทมันนะ
หมอมันก็ขึ้นกับ มันเรื่องกินไหน
ได้แล้วแต่ใส่อยู่น้องน้อง
อืม
น้อยๆวงแคบ
มันก็ถึงมาใช้เจ้าหมดนะ
อืม
ตักมา ตักมา ตักมาเหรอกินเหรอกินเบิด เบิดละ ซื้อปรากฏมันคำ โลหกสิบพันโล
ไป
เมียคำใส
ทำใช่
มันขึ้นลายเว้ย จากมันล็อก โลกินเลยดิ มันมา ตัว โลสองโล ก่อยหดเนาะ
ตอนบ่แม่นซื้อ กินมา
ต้มชมก็แซ่บเนาะ
คอยจะถอนหางมันมา แม่น อืม
ต้มชมก็คักเนาะปรากฏมันสด เนาะ
อืม